สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เรามาดูเทคนิคในการจัด format ของข้อมูลที่เป็นวันที่นะครับ อย่างเช่นถ้าอยู่ในบ้านเราก็อาจจะเป็นวันที่ภาษาอังกฤษ หรือว่าวันที่ภาษาไทยแต่ใช้ปีพศ หรือว่าวันที่แบบไทย แล้วก็ใช้ตัวเลขแบบไทย หรือว่าใช้แบบตัวย่อพวกนี้นะครับ ว่าพวกนี้เราทำกันยังไงนะครับเริ่มต้นมาเดี๋ยวผมเขียน ฟังก์ชันง่ายๆขึ้นมาเพื่อสุ่ม วันที่แล้วกันนะครับ ผมใช้ today แล้วก็เอา random ไปอีก 1 ปีแบบนี้ random between นะผมก็จะได้เป็นวันที่อย่างเช่นเครื่องผมเนี่ยเซตวันเป็นแบบอเมริกานะครับ เพราะฉะนั้นวันของผมเนี่ยจะเป็นแบบเดือนวันปีสมมุติว่า เราได้ข้อมูลแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมเขียนสูตรง่ายๆขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะทำวันที่แบบเดียวกันให้มีหลายๆคอลัมน์นะฮะ อย่างเช่นดูบรรทัดที่ 10 11 12 13 แล้วกัน สมมุติว่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ format วันที่ให้เป็นแบบ วันที่ที่เป็นเลขอาราบิก แล้วก็เดือนแบบไทยแบบเต็มๆ ผมก็เลือกไว้ก็คลิกขวา แล้วก็มาเลือกที่ format cells ตรงนี้ พอเลือก format cell มานะครับ ตรงที่ date เนี่ยมันก็โชว์ขึ้นมา ตรง locale ตรงนี้นะครับ ถ้าเครื่องเราไม่ได้โชว์ว่าไทยเนี่ยก็คลิกตรงนี้ 1 ครั้ง แล้วตรงนี้มันจะเรียงตามตัวอักษรนะครับ จะกดตัว T 1 ครั้งเพื่อกระโดดไปที่ locale ที่ขึ้นต้นด้วยตัว T ตรงนี้พอได้อันนี้มาผมก็หาประเทศไทยได้ง่าย อันนี้ผมก็บอกเลือกว่าไทย พอเลือกมาไทยปุ๊บตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จะมีตัวอย่างหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเขียนเป็นแบบเลขไทยเลขอาราบิกนะครับ สมมติผมต้องการเอาแบบยาวๆเนี่ยในนี้ก็มีตัวอย่างนะฮะ เอาแบบยาวๆแบบนี้ อันนี้ยาวๆแบบที่เป็นเลขไทยด้วยผมกดโอเคเห็นไหมครับ ผมจะได้แบบนี้ นะฮะแต่ถ้าผมทำใหม่นะครับ อยากจะได้ตรงนี้นะครับเป็นแบบเลขอาราบิกเนี่ยทำยังไง ผมก็มาคลิกขวาแล้วก็ format cell ใหม่นะฮะเราก็ลองดูนะครับตัวอย่างที่ใกล้เคียงเนี่ยอย่างเช่นอันนี้มี เป็นแบบเลขอาราบิกเห็นไหมครับ กดโอเค ตรงนี้ก็ได้เป็นเลขอาราบิกเดือนภาษาไทยแต่คราวนี้ ตรงนี้เดี๋ยวกลับมาทำให้ดูอีกรอบนะครับ คลิกขวาแล้วก็ format cell เนี่ย ตรงนี้เราก็เลือกตรงนี้กดตัว T ไปแล้วก็มาเลือกหาตัวไทย เราสามารถเลือกแบบไหนก็ได้ที่เราต้องการนะครับ จะเป็น ตัวย่อก็ได้นะครับอย่างเช่นนี้ผมเอาอันนี้ เราก็ได้แบบนี้ หรือว่าถ้าจะเอาตัวย่อก็คลุมไว้ แล้วก็เลือก format cell ในนี้ก็เลือกเหมือนเดิมนะครับ กดตัว T เข้าไป ไทยตรงนี้ แล้วก็เอาแบบตัวย่อนะฮะแบบนี้ ตัวย่อแล้วก็เป็น ตัวย่อแบบอาราบิก สมมุติว่าอันนี้เดี๋ยวผมหาดู ตัวย่อแบบอาราบิก แล้วก็ปีเป็นปีแบบพศนะครับ เราก็เลือกแบบนี้ หรือว่าเราจะใส่ตัวชื่อวันเข้าไปข้างหน้าก็ได้นะครับเราก็มาเลือกมาดูตัวอย่างคลิกขวาแล้วก็เลือก format cell นะฮะ format cell ตัวนี้คราวนี้เราก็มาดูเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ตัว T เลือกไทยเข้าไป แล้วเราก็มาดูว่าชื่อย่อวันในนี้มีตัวอย่างไหมไม่มีนะฮะในนี้ไม่มีตัวอย่างเราก็เลือกอันใกล้เคียงก่อนละกันผมบอกเอาแบบนี้แล้วกันนะครับ ใกล้เคียง แล้วก็กดโอเคไป แล้วเราก็มาคลิกขวาอีกทีหนึ่งนะครับนะมาดู format cell เนี่ยเรามาเลือก custom ตรงนี้ ตรง custom นะครับจะให้เราใส่ได้ อย่างเช่นณตอนนี้นะครับมันเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือปีแบบ ไทยนะครับ ใช้ตัวอักษรไทยแล้วก็ปีพุทธศักราชนะอย่างเช่นตัว D 1 ตัวหมายถึงแสดงวันที่ แล้วก็ตัว M 3 ตัวก็คือชื่อเดือนแบบย่อ แล้วก็ Y 2 ตัวก็คือ ปีแบบที่เอา 2 ตัวสุดท้าย เดี๋ยวลองดูค่าตรงนี้นะครับ ถ้าผมพิมพ์ D 4 ตัวแล้วก็เว้นวรรคเนี่ย ผมก็จะได้ชื่อของวันแบบเต็มๆออกมา เห็นไหมฮะ หรือว่าตัว Y เนี่ย ผมเติมเข้าไปอีก 2 ตัว YY เนี่ย ผมก็จะได้เป็นปี 2564 ออกมาแบบนี้นะครับลองดูนะครับ ผมกดโอเคคราวนี้ผมก็จะได้แบบนี้ นะ มีชื่อวันข้างหน้า แต่คราวนี้ถ้าเราอยากจะได้แบบคอลัมน์ G เนี่ย มีคำว่าวัน นำหน้าชื่อ แล้วก็มีคำว่าที่หลังตรงนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ เลือกไว้คลิกขวาแล้วก็มา format cell แล้วตรงที่ date ตรงนี้ผมก็เลือกตัว T เหมือนเมื่อกี้เลย ไทยตรงนี้ เราก็เลือกอันที่ใกล้เคียงนะครับสมมุติผมบอกว่าอัน แบบนี้คือแบบที่ใกล้เคียง แล้วผมก็มาเลือก custom ตรงนี้ พอ custom ตรงนี้ผมก็เติมตัว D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  เข้าไปเหมือนเมื่อกี้นะครับ แล้วตรงหน้า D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  เนี่ยผมก็อยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะครับ เติมว่าวันเข้าไปแบบนี้สังเกตนะครับ วันตัวนี้อยู่ในเครื่องหมายคำพูดผมมันก็จะเติมคำว่าวันฮะวันอังคาร แล้วก็พอหลังชื่อวันผมก็เติมคำว่าที่ เนี่ย ผมก็ได้วันอังคารที่แล้วก็มีวันที่เดือนแล้วก็ปีกดโอเค นะฮะผมก็จะได้เนี่ยออกมาเป็น แบบนี้นะครับ แล้วคราวนี้นะครับถ้าเรามี format ที่ใช้บ่อยๆ สมมติอันนี้ผมอยู่ราชการเนี่ยผมบอกว่าวันที่ตอนพิมพ์อะไรเกี่ยวกับเอกสารราชการใช้เลขไทยแล้วก็พิมพ์แบบนี้ หรือว่าตรงนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูจะเติมพศเข้าไปก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมทำตรงนี้เติมพศเข้าไปให้ดูด้วยดีกว่าคลิก ขวาแล้วก็ format cells นะฮะ แล้วก็มาที่ custom เนี่ย ตรงที่ custom หน้าตัว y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  เราก็ พิมพ์พอจุดสอจุด แบบนี้เข้าไปนะ ผมก็จะได้เนี่ย 5 กรกฎาคมพศแบบนี้ สมมุติว่าเราชอบแบบนี้แล้วกันนะครับ วิธีที่จะ format date ให้ง่ายนะครับ แทนที่จะต้องมาคลิกขวาแล้วก็ format cell หรือว่าจะใช้ format painter เนี่ย ผมแนะนำให้ใช้แบบนี้นะครับ เรามาสร้าง cell style ขึ้นมาเอง ตรงนี้ นะฮะ ปกติ default ของ Excel ตอนเริ่มต้นมันก็มีสไตล์บางอันให้ อันนี้ผมจะสร้างสไตล์เพื่อเก็บตัว date เนี่ย ผมก็มาคลิกตรงเนี้ย new cell style ตัวนี้ แล้วตรงนี้ผมบอกว่าอันนี้เป็น long date th แล้วกัน สมมุติผมตั้งชื่ออันนี้ว่าเป็น long date th ผมกดโอเค นะครับ คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมสร้าง today ขึ้นมาตรงนี้ง่ายๆ อันหนึ่งสมมุติว่าผมมีตัวนี้ แล้วตรงนี้ผมอยากจะ format โดยใช้สไตล์ของ long date แล้วก็ไทยเนี่ย ผมก็อยู่ที่เซลล์นี้แล้วก็มา ตรงนี้ สังเกตว่าตรงนี้เรามี long date th เห็นไหมครับ พอผมคลิกไปเนี่ย มันก็จะได้เป็นเนี่ย date format แบบนี้เลย หรือว่าผมจะทำกับหลายๆเซลล์ก็ได้ อย่างเช่นคอลัมน์ตรงนี้นะครับ ช่วงตรงนี้ ผมก็เลือกไว้ แล้วก็ format cell เนี่ย long date อันนี้พอดีมันยาวกว่าความกว้างของเซลล์ ผมก็ขยาย เห็นไหมครับ ผมก็จะได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราสามารถเก็บ format ของ date ต่างๆ ไว้ในสไตล์ก็ได้นะฮะ อย่างเช่นอันนี้ผมบอกว่าเดี๋ยวผมแบบนี้ผมจะเรียกว่า short date แบบไทยแล้วกันนะครับ ผมก็มาดูตรงนี้ cell style แล้วก็ new style ตรงนี้ อันนี้ผมก็ตั้งชื่อเลยนะครับ short date th เนี่ย short date th กดโอเคคราวนี้ผมก็ตั้งชื่อ ตรงนี้ผมก็จะมีสไตล์ที่เป็น short date ใช่ไหมครับคราวนี้ผมมาทดสอบกับตรงนี้ให้ดูผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น short date แล้วกัน ตรงนี้เปลี่ยนเป็น short date เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปละ ข้อดีของสไตล์อย่างเช่น อันนี้พอผมทำเสร็จปุ๊บ short date ผมเพิ่งนึกออกว่าไอ้ตัวเลขพวกนี้ผมจะต้องใช้เป็นเลขไทย แทนที่จะเป็นเลขอาราบิกเนี่ย ผมก็สามารถมาทำตรงนี้ ผมบอกว่า short date ตรงนี้นะครับ คลิกขวาไป ผมขอแก้นะฮะ modify เนี่ย พอ modify ปุ๊บ ตรงนี้ผมมาที่ format นะครับ มาที่ format เนี่ย ผมบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นเลขไทย ถ้าเป็น format ที่มีอยู่ก่อนแล้ว อย่างเช่น อันนี้ผมก็เลือกแค่นี้ แล้วก็กด โอเคนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเพื่อให้เห็นจัดๆนะครับ ผม format แล้วก็เปลี่ยน สีฟอนต์นิดนึงให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้จงใจเปลี่ยนสีฟอนต์เพื่อให้เห็นว่า มันแก้ตัวสไตล์ปุ๊บตัวที่เคยผูกกับสไตล์นั้นก็จะแก้ไปด้วยคือเดี๋ยว 4 เซลล์ตรงนี้ผมโอเค แล้วก็โอเค เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยก็เปลี่ยนไป นะฮะ อันนี้ก็คือเทคนิคในการที่เราจะกำหนด รูปแบบของวันนะครับ ลองเอาเทคนิคพวกนี้ไปลองประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ